เติมน้ำมันไหมคะ เติมน้ำมันไหม นี่อะไรน้ำมันรถ เติมน้ำมันรถไหมคะ เติมน้ำมันรถไหม เติมน้ำมันรถ รถคันใหญ่เห็นไหมรถคันใหญ่ข้างหน้า ใหญ่เบ้อเร่อเลย อืม ตาเห็นลิงไหมล่ะ ตรงนั้น เห็นลิงเห็นสไปเดอร์แมนไหม เหรอ <laughs> โอ้ ไม่สนใจครับ ยิงอย่างเดียวครับ <laughs> เออ คนหนึ่งได้ปืนคนหนึ่งได้ตุ๊กตา โอ้โห เป็นไงล่ะ อืม <laughs> ยิง เอ้ย โอ้โห ยิงเลยเหรอ โอ้โห ยิงมันตายไปน่ะ โอ้โห ยิงปืนใส่อะไร ยิงปืนใส่รถใหญ่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ยิงใส่ปั๊มน้ำมันด้วย โอ้โห มันเลยค่ะ มันเลยค่ะ โอ้โห รัวเลยไอ้รัวเลยอ่ะยิงใส่รถมั่งยิงใส่มั่งโอ้โห โอ้โหรัวรัวรัว ล้อรถครับลูกล้อรถ ล้อรถครับล้อรถ โอ้ยิงใส่ลูกกระตาเลยเหรอ
哦，他那个树人，看到没？那什么树人？一棵树。